สบายดีสบายดีวันนี้กับฝนตกแหงครับพี่น้องเอ้ยวันที่17เดือนฮะเกาบังครึ่งแล้วเนี่ยนี่นะพี่น้องฝนตกตั้งแต่เสาร์วันอาตนะมางขันห้มกนฝนตกแหงไง่มึงเนี่ยออ พอดีจิ้มเบียร์พักเดวแล้วก็สีเลิกแล้วมึงเนี่ยหงส่วนกับอะไรเบียร์กินดูในในห้องม้วมึงเนี่ย้อมนี่นะอ่ส้งเบาหลังผักหลังแต่เบอนีเดพี่น้องเบองทางล่างไม่นผู้เาวากเมนเนาะฮันดา่าล้วดเต็มขัง lún luôn lún nè tao mà mất mưa là một nhà à phun stock à mưa đi này to cái á Lùng xuống suôn này thưa วันที่17เดือนห้าได้พี่น้องมือนีนี่แหละเนี่ยนำมันตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้พุ่นละประโยชนสมาร์ทสบายดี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 บอสบอสบายดีฝนตกบอสบายดีสบายดีมันก็ลึกมันก็ลยกะ ผมเองกันห้องพี่น้องเอ้ยท่านี้มาสบายดีวากันสมองตาแก้มสมนีนะสองไมโลนะสบายดีสบายดีสบายดีเอ้าบัคลีมาสิกะสบายดีบัคลีเหลือ๋อโจสือแน่สกุ้ยแน่ แกนพี่เนาะเป็นเด้อ,อ้าวมาพี่ได้ลูกได้เมียเนะได้ลูกเฮ้มตคนนึงกันึน <laughs> โอ้เป็นซามคนตัวนี้นะบอมันวา,าลูก,ลก,ลกเนียสอง <laughs> ลูกเนียสองกันบอกเนี่ยนอนใต้เลยวะ ตัดออกไปว่าล่ะมเนต์น่พี่น้องได้บ่ยอกเรานี่พวกเราก็นั่พวกเราค้าทิพย์นี่แล้ก็เขจ้านี่ก็เฮ็ดเวยกอยู่บริษัทเดียวกันนี่ละเนาะแต่ว่าเฮาไดเลิกเวียกแล้วมื้อนี้น่ะพักละหมดหมดเวียกแล้วลงสวนบ่ได้ ก็เลยมาเบิ้งพื้นกาแกนบนกากะยูน้ำกันนี่ล่ะเอ้ยซอรไปรถมันเลือดล้วก็ตักขึ้นกยสเป็นยังวางองเ่าุนะอเนีหัวจสอรือฮนอเฮ็ดจาเฮ็ดกรอย ลอยเสาลอยเสาเขานี่แค่ลอยเลอยเสาหอมึงกำหนดเลยมึงมีใครหลายเจ็บเขาเจ็ดเขาเจ็บเขาเจ็เเจ็เขาเอ้าวย้อสี่หือบาเยื้อี่ห้เช่อนั้นนั้นโยบีนันโยบี เรยู่บีอ่ะสามสมุนโอู้ว <laughs> อะไรก็ตัวอะไรก็ตัวชาวไรเน่ลงเล็น้อยเอาไปแม่นี่อ่ะอออท้ายอย่างเรียกกันแล้วเหรออ่ซึ่งมายืนอ๋อกันกีดเข้าอยู่นี้เออ มอน,นอยังบ่อล้เอแต่ส,นส่นเสาะดินนะนมูอสารนี่เข้าเฮ็ดเวียรนำกันสองคนอันนี้กับอ่าม้อนพิการหุน้นะผู้หนึ่งบริบาบาสาี่ปุ่นผูนึงกสงหู้นวจกเข้าใจกัน,นอน่องคนเขานีมาลูกพีเพิ่นกันหากุมานี่ลูกพีิ่นหาก,กุากตื่นเขาบอกว่าเส้นเบียร เอาหอยไปเสทำบนไปเบิ่องนามองนั่นนี่ไปโอเดิไปไหนนะไ่เลยต่อไปตัวทีุ่เลี้ตัวเียล่ะสาบวิบวัตตะโอ้สักว่าวจะไหนไเบือแล้ว บ้าเด้พี่น้องอันนนะเพราะจนใจติดต่อมาได้เดี๋ยวผู้บ้าวันนี้นะนั่นกับผู้บ้าวหรือผมยาวนงาจดอันนี้ก็จะเป็นหงสละทันทีกับแกนฟักกะลัมปีเขานี่นะหงยอดหงยอดแกนยอดใส่ในเตะหงเตะละอันนี้ก็อากาศสดชื่น

Cặp lại nước, huh? Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng Để không bỏ lỡ